พี่น้อง กินข้าวกันพี่น้อง มาพี่น้อง วันนี้บ่าวแม็กกะ ฮะ โดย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  เออ นะพี่น้อง ดอกม่วงอันนี้กับพี่น้องเอ้ยม่วงเป็นดอกปีนี้เนาะต้นนี้แต่ละปีบ่เป็นได้พี่น้อง ปีนี้เป็นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแต่ละปีนั้นบาปีเป็นพี่น้อง มันบาปีเป็นเนาะต้นนี้ ปีนี้มันเป็นพี่น้อง นะพี่น้อง ผมกินนี่บ่แม็กเอารถให้ป้าเนาะ เอาขึ้นก่อนเนาะพี่น้องน้อยหนึ่ง นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นกันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ล้างมือก่อนพี่น้อง โอ้ย หักลงนี่ก็ เจ็บเบิดเลยเนาะพี่น้อง เห็ดคลิปสู้เบิ้งสู้กินอีกพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าคือเก๋าพี่น้องมามากินน้ำเบาแม็กพี่น้องมีอาหารหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ อันนี้มักสลีพี่น้องบ้านมาแม็กเอิ้นมักสลีแล้วก็มีมักแตงนะพี่น้อง อันนี้มดแดงพี่น้องก้อยใส่กับหอยพี่น้องหอยขมหรือว่าหอยเดือ หอยนี่พี่น้องนี่ หอยนี่แหละพี่น้องบะแม็กก้อยเนาะสาวพรซื้อมาแล้วก็ต้มให้พี่น้องบะแม็กก็ก้อยเนาะ มื้อนี้ก็ กินข้าวคือเก้าพี่น้อง เอาไปไหมเอาก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันตันหนาทานผู้ส้มเนาะพี่น้อง เห็นน้ำกันอยู่บ่เด้เนาะ ก้อยหอยใส่ไข่มดแดงพี่น้อง มีหักมีแพงซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยนี่ เห็นผัวอยากพี่น้องแล้วก็ซื้อมาให้เนาะ มูพี่น้องเห็นหรือบ่บ่าวแม็กไปเบิ่งบ่ได้หน้าจอเนาะพี่น้องบ่แม็กถ่ายกล้องหลังเด้อบ่ได้ถ่ายกล้องหน้าเนาะพี่น้องกล้องหน้ามันบ่อยากแจ้งนะพี่น้อง ตอนนี้กล้องหลังเด้อพี่น้องเด้อตั้งไว้แบบ กะเอาพี่น้องกะเอาว่าเออกล้องมันเซิงแล้วเนาะพี่น้องบ่แม็กกะเพราะว่าไปบ่ได้พาเบิ่งนั้นแล้วมันตกพี่น้องมันเป็นงาไม้เนาะ แจวพี่น้องอันนี้ก็แจว อันนี้ก็หอยที่บ่แม็กให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้องนี่หอยนี่ นี่พี่น้อง ก้อยไปซื้อมากะ สามสี่ถุงนี่แหละถุงถุงละ บ้านเฮากะถุงสิบพันพี่น้องอยู่ประเทศลาวถุงสิบพันเด้ออยู่ประเทศไทย กี่บาทบ่กี่บาทวะสิบพันนี่มันจักบาทเนาะ จักบาทวะสาวบาทบ่พี่น้องแม่นบ่ สาวบาท สาวบาท สาวบาทพี่น้อง ถุงละสาวบาท พี่น้อง มีผักสะเหลาน้ำเด้อพี่น้องนี่ สะเหลาขมพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ขมอยู่แล้วพี่น้อง มีเสียงรถน้ำเด้อพี่น้องข้ามทางครับ ออกไปแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง หอยหอยขมหรือว่าหอยเดือพี่น้อง แล้วแต่บ้านบ้านแล้วแต่ว่าสิเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะบ้านไหนมันแตกต่างกันเนาะพี่น้อง บ้านบ่แม็กเอิ้นหอยเรือพี่น้องบ้านสะบ้านเอิ้นหอยขม อันแก้วพี่น้อง แก้วขิงเด้อ อืม เห็นกันอยู่ตรงเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง อืม ผักกระเดาพี่น้อง ลองเบิ้ง อย่ามันขมติดปากติดคอนะพี่น้อง อืม ขมอีหลี ผมก็กินเพื่อสุขภาพพี่น้อง เขาว่าหวานไปเริ่มขมไปหยา ผม สอรี่พี่น้อง งูกล้องมันจับ จับถั่วได้ได้แน่เนาะ ก้อยหอยใส่ไข่มดแดงพี่น้องมดแดงงามนี่หายากเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคือเก๋าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นกำลังใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เราอีสานน้ำแน่เนาะพี่น้องเราลาวแน่เราไทยแน่ปนกันเนาะ แต่ดราม่าแล้วพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเราไทยยังว่าอีสานยัง อะไรสิเป็นยังเนาะพี่น้องเนาะ เบิดไป เบิดไปการหนึ่งพี่น้องคมอีหลี นี่ขี้ขี้หอยนี่ก็คมนี่พี่น้องขี้มันเด้อนี่ อืม ก็หอยพี่น้อง นี่พี่น้องกินกับอืม ผักสะเดาพี่น้อง สองเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน ปีนขึ้นมากินต้นไม้พี่น้อง นี่พี่น้องหมูกล้องจับได้หรือบ่ เบิ่ง นี่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง นี่หอยบะแม็กเอาไปปิ้งพี่น้องกิน ปิ้งแล้วก็มาซอยซอยแล้วก็ เอามา ก้อยครับ ไข่มดแดง <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ก้อยหอย อ่า คือรีบพี่น้อง คือรีบข้าวเหนียวนี่ หวานเด้อพี่น้อง คือต้มพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้องอันนี้ข้าวจี่เด้อพี่น้อง เมียซื้อมาให้ อืมครับครับพี่น้องเอ้ยเบิดไปก้านหนึ่งพี่น้อง มันขม นี่พี่น้อง อันนี้ดอกมะม่วงเด้อพี่น้องบ่แม่นผักกระเดาเด้อนี่เด้อดอกมะม่วงเด้อ บ่แม่นสะเดาเด้อพี่น้อง คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ลองดอกสะเดากับดอกมะม่วงนี่พี่น้อง อ่า มาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เรื่อยๆแหละพี่น้อง ผู้ใดอยากอุดหนุนก็ฝากเบิ่งโฆษณาแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องให้มันฮอดหนึ่งแสนซับไว้เด้อขอบใจหลายๆเด้อ ขอให้บุญค้ำนำสู้พี่น้องผู้ใดมาเบิ่งคลิปบ่แม่ก็บ๊ายบาย